ครับก็ขอกราบสวัสดี กับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะ ก็เนื่องด้วยนกเขาชวา เมื่อคืนได้นำใส่กล่องนะมานำมาทั้งรังเลยนะ ต้องเอารังเข้ามาด้วย จากเวที ศิลปินสัญจรที่ตลาดนัดที่ถนนบางเมืองแฟมิลี่ เนื่องด้วย พ่อแม่นกนะกลับมาหารังไม่เจอหาสถานที่ไม่เจอหาลูกไม่เจอ พ่อแม่นกก็จะทิ้งรังทิ้งลูก แล้วก็นี่ก็เลยต้องเอามาเลี้ยงฮะ ไม่งั้นเขาต้องตายแน่นอน แต่ตอนนี้ นกก็ได้ตัวโตแล้วน่าตัวโตแล้ว ก็ที่ปีกมีขนขึ้นแล้วนะตอนนี้ ยังติดรังอยู่เลยนะเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ โชว์ก่อนก่อนโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยแล้วนี่ครับ นี่ นี่คือตัวที่หนึ่ง นี่คือตัวที่หนึ่ง ยังติดรังนะอย่างนี้เราก็ยังติดรังยังนอนรังกันอยู่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะนั่นนะจ๊ะ เดี๋ยว ดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งมีสองตัวนะมีสองตัวนี่ครับ เป็นนกเขาชวา จาก นะจากเวทีศิลปินสัญจร ก็คงต้อง เปิดเพลงฟังเพลงกันนะฮะนี่ ที่ปีกก็มีขนแล้ว ที่ปีกมีขนแล้วนะนี่นะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่า เขาจะร้องนะร้องออกมาเป็นเพลง เสียงจะเพราะ จะร้องเพลงจะร้องเก่งแค่ไหน มาติดตามกันต่อไปนะนะนะจ๊ะ
อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
นกเขาชวา จากเวทีศิลปินสัญจร จากเวทีศิลปินสัญจรนั่นนั่นนะจ๊ะ โชว์หน้าสวยๆหล่อๆใกล้ๆเลย จำหน้าผมไว้นะ จำหน้าไว้นะ นี่ไงนี่ไง ให้ลง กลับรังกลับรัง กลับรังก่อนนะกลับกลับรังก็จะกลับสภาพเดิม หุบปีกนอนเหมือนเดิม นี่ ลูกนกเขาชวา จากเวทีศิลปินสัญจร เดี๋ยวก็ ต้องหาบ้านให้เขาอยู่นั่นนั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันแรก ที่ได้นำลูกนกเขาชวามาเลี้ยง นี่ก็ให้น้ำแล้วนะให้น้ำให้เขาดื่มน้ำแล้ว แล้วก็ต่อไปนะก็ จะให้ทานข้าวนะให้กินข้าวแล้ว นะ นี่ใช้ข้าวแตนนะพอดีที่บ้านมีข้าวแตนอยู่ นี่ครับ พอดีที่บ้านมีข้าวแตนอยู่ก็เลยเอาข้าวแตนมาบดใส่น้ำนิดนึง นะ ก็จะใช้หลักการเดียวกับ มนุษย์เรานะการกินอาหาร ก็ กินน้ำก่อนนะนี่ก็ได้นำน้ำให้ลูกนกได้กินก่อนแล้ว แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็กินข้าวนะ ตามหลักการของมนุษย์เลยกินน้ำก่อนแล้วก็กินข้าวตาม มือใหม่ นะ ตอนนี้เป็นคุณพ่อมือใหม่ ไม่เคยเลี้ยงนกเขาชวาตอนนี้เป็นครั้งแรก ก็เดี๋ยวป้อนอาหารกันก่อนนะเป็นครั้งแรกเลย นั่นนะนะจ๊ะเดี๋ยวให้อาหารนกก่อนนั่นนะนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ นำข้าวแตน บด ใส่น้ำ ผสมกันเรียบร้อยให้ นิ่มๆนะแล้วก็ใช้ถุงพลาสติก ตัดตรงมุมถุงให้เป็นรู นะเพื่อให้เกิด รูปกลวย ก็จะได้ รีดหรือว่าดันนะดันอาหารให้ออกมาจากตรงนี้ นี่ ก็ดูมาจากใน YouTube นะคุณพ่อมือใหม่ ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยทำ ก็ดูมาจากใน YouTube นะต้องขอบคุณ ที่ YouTube บอกวิธีการทำไว้ด้วยนะนำถุงพลาสติกมาทำแบบนี้ จะเลี้ยงลูกนกกันนะนะนะจ๊ะ อ้าวมาใครกินอาหารก่อนอ้าวอ้าปากนะครับอ้าปากก่อนนะเร็วอ้าปากนะแล้วก็ได้อาหารนะจะได้อาหาร ต้องกินอาหารนะครับร่างกายจะได้แข็งแรง เดี๋ยวต้องหา นะต้องอ้าปากนกก่อนนะแล้วก็บีบอาหารใส่เข้าไป ให้นก ตอนนี้ยังจิกอาหารกินเองไม่เป็น กินแล้วนะกินแล้วโอ้ยเก่งจังเลยอ้ามาอ้าปากอ้าปาก นะต้องมีอุปกรณ์อ้าปากนิดนึง นะถ้าใครมีเล็บนะครับถ้าใครมีเล็บก็จะรู้ ใช้เล็บนะใช้เล็บแต่ว่าเล็บน่าจะสะอาดก่อนนะล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการติดเชื้อเข้าไป กับลูกนกนะครับ นี่อ้าปากแล้วจะได้อาหารอ้าปากแล้วจะได้อาห ร อ้าวกินกินแล้วกินแล้ว ลูกนกกินแล้วอ้าวกินก่อนแล้ว นะกินอาหารทุกวันร่างกายจะแข็งแรงเอามากินอาหารกันกินอาหารกัน ใหม่ๆเขายังไม่คุ้นชินนะ เขาก็ยังจะดื้อๆหน่อยเพราะเขาไม่รู้ว่าคืออะไร ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเขาก็จะดื้อๆหน่อย ก็จะ บิดหัว บิดหัวหลบ แต่ก็ นะเราใส่อาหารเข้าไปในปากเขาก็จะกลืนลงไปนะเขาก็จะกินแล้วกลืนลงไป เอามากินกินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวนะกินข้าวนะ นะ อร่อยใช่ไหม นะข้าวแตนอร่อยนะ เนี่ย ได้กินข้าวแตนอย่างอร่อยเลย เอามาอาปากอาปากอีกอาปากอีกอาปากอีก อาปากอีกนะกินเยอะๆนะกินให้อิ่มกินให้กินจนอิ่มนะลูกนะกินจนอิ่มนะครับ กินจนอิ่มนะครับ เอามาเร็วเร็วเร็ว อาปากใหม่ๆอีกนะใหม่ๆนกยังไม่รู้ว่า นี่คือการให้อาหารนะ นกยังไม่รู้ว่านี่คือการให้อาหารก็จะยังขัดขืนนิดนึง นะต่อไปเดี๋ยวพอนกรู้ว่า เมื่ออ้าปากแบบนี้ได้อาหารเขาก็จะอ้าปากนะ โอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยเก่งจังเลยอ้าอ้าปากกินอาหารนะครับกินอาหารกินอาหารครับ อ้าปากครับลูกอ้าปากนะครับอ้าปากครับอ่า นี่นะก็อ้าปากแล้วก็บีบอาหาร ใส่ปากโอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งครับเก่ง นะกินอาหารเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะต้องกินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินให้อิ่มแบบอิ่มพอดีนะอิ่มพอดีไม่อิ่มเกินไปนะเอาแค่อิ่มพอดี อิ่มเกินไปไม่ได้นะเดี๋ยวอ้วนเป็นไขมัน โอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลย อย่างเงี้ยเจ้ารอดตายแล้วแหละ นะอย่างเงี้ยเจ้าโลกตายแล้วแหละเจ้ากินอาหารได้กินน้ำได้อย่างเงี้ย เนาะเดี๋ยวก็โตแล้วเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็ จะร้องให้ฟังนะอืมนี่ฟังเพลงตั้งแต่เป็นไข่เลย นะโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย นะไม่ได้ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ นี่ฮะอุปกรณ์ อ้าปากนะค่อยๆค่อยๆทำ เดี๋ยวถ้าเจ็บนะจะได้ไม่เจ็บนะค่อยๆทำนะครับโดนนิดเดียวนะโดนตรงปากนิดเดียวเขาก็โดนข้างปากนิดเดียวเขาจะอ้าปากแล้ว แล้วก็บีบอาหารใส่ให้เขาเขารู้เลยนะครับเขารู้เลย พอได้อาหารไปแล้วเขาจะรู้เลยว่าอ๋อ เขาจะได้อาหาร นะก็โอ้ใส่ปากเอาอาหารใส่ปากเขาก็ กลืนลงไปเลยเนาะอร่อยใช่ไหมครับอืมอร่อยใช่ไหมครับ อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม อาหารอร่อยใช่ไหม นะนี่อยู่เวทีศิลปินสัญจรตั้งแต่เป็นไข่เลยนะ พ่อแม่นกมาทำรัง ที่หลังคานะที่หลังคาของ เวทีศิลปินสัญจร นะแต่แล้วก็ ไม่ทราบว่าแม่นกมาทำรังเนาะกินน้ำไหมกินน้ำ กินน้ำกินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปด้วยนะครับ อืมอืมกินน้ำด้วยโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย กินข้าวกินน้ำได้ ไม่ตายแล้วแหละนะ ก็เดี๋ยวจะติดตามกันนะติดตามดูนกเขาชวาคู่นี้กันต่อไปนั้นนะนะจ๊ะ